สิ่งของไม่ควรลืมไว้ในรถเมื่อจอดกลางแดด
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้นะคะ
ประเทศไทยมีสภาพอากาศร้อนอบอ้าว แดดแรงเกือบตลอดทั้งปีนะคะ คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากมีเหตุจำเป็นต้องจอดรถทิ้งไว้กลางแดดเป็นเวลานานๆ จนภายในตัวรถร้อนระอุ เพื่อความปลอดภัย ป้องกันไม่ให้รถเกิดความเสียหาย เพราะวัสดุบางชนิดไวต่อความร้อน วันนี้เราจึงนำสิ่งของไม่ควรลืมไว้ในรถเมื่อจอดรถกลางแดดมาฝากทุกท่านกันค่ะ 1. แบตเตอรี่สำรอง Power Bank ความร้อนอาจทำให้แบตเตอรี่สำรองเสื่อมประสิทธิภาพได้ มีอายุการใช้งานสั้นลง เช่น ชาร์จโทรศัพท์เข้าได้ช้าลง หรือชาร์จได้จำนวนรอบไม่เท่าเดิม และอาจทำให้แบตระเบิดได้นะคะ 2. โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ค หรืออุปกรณ์ที่มีแบตเตอรี่ทุกชนิด ความร้อนอาจทำให้วงจรภายในได้รับความเสียหาย เสี่ยงต่อการช็อตและระเบิดได้ค่ะ 3. สเปรย์แอลกอฮอล์ สเปรย์กระป๋อง ความร้อนทำให้แก๊สในกระป๋องขยายตัว มีแรงดันสูงขึ้น จนเกิดการระเบิดได้ค่ะ 4. ไฟแช็ก เป็นสารเคมีอันตรายที่ไม่ควรโดนความร้อน 5. แผ่นยางกันลื่นหน้ารถ หากโดนแดดเผาจนละลาย จะกลายเป็นคราบเหนียวติดคอนโซลหน้ารถค่ะ 6. ยาและวิตามินต่างๆ แสงแดดทำให้ตัวยาเสื่อมสภาพ มีคุณสมบัติในการรักษาลดลงหรือเสียไป และอาจเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ได้ สุดท้ายนี้ก่อนลงจากรถทุกครั้ง ตรวจสอบสิ่งของที่ไม่ควรวางทิ้งไว้ในรถ ป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อรถคุณ และไม่เสี่ยงอันตรายต่อตัวคุณด้วยนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ